ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีฮาวาวครับ คันที่ ยี่สิบห้า ครับท่านผู้ชมครับ กับ Infinity ครับค่ายดังจาก ยู เอส เอ เลยนะฮะ Infinity by Harman นะฮะ เพราะเบสจาก Alpine ครับ แน่นจริงๆฮะตัวนี้ครับ นุ่มแล้วก็ลึกด้วยนะฮะ damp จาก Ground Zero Gold หนาพิเศษครับ ใช้กับสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียวครับ Infinity ลงมาที่เรียบร้อยครับ Primus ครับโอเคนี่ก็เป็นตำแหน่งของ Alpine ครับ นะครับพร้อมบ้างครับ
He was so, so beautiful, beautiful to my eyes. From the moment I saw him, the sun filled the sky. How could I tell him what I so clearly could see? Though I longed for him and other trusted me completely, so I never could be free.
โอเคครับ โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound อนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ